สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้แล้วก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยได้มีประกาศตู้กาชาเข้ามานะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของตู้กาชานี้แหละนะครับกับตู้กาชาสงครามเลือดพันปีที่รีรันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับกับตู้ของนานาโอลีเย่แล้วก็เกมมี่นะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนเลยนะก่อนจะเริ่มคลิปเนี่ยสามตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวละครใหม่นะครับมาได้ปีกว่าๆแล้วแต่ด้วยเรื่องของตัวละครจากภาคสงครามเลือดพันปีเนี่ย เขาเว้นช่วงไปได้ปีกว่า นะครับก็เลยเพิ่งกลับมาให้เปิด อ่ามันเพิ่งจะมีตู้ใหม่กลับมาให้เปิดนะครับแล้วเขาก็เข็นพวกตู้รีรันมาให้อีกนะครับซึ่งไอ้พวกตู้รีรันเนี่ย มันไม่ใช่ตัวละครใหม่อะไรมากมายนะครับมันก็อยู่ในระดับที่แบบ โอเคมันยังไม่ได้เก่ากึกนะครับมันก็ยังเล่นได้นะครับแต่ก็ย้ำอีกทีนึงว่า ไม่ใช่ตัวอะไรอ่าไม่ใช่ตัวละครที่มันใหม่จัดๆนะครับระยะเวลาเนี่ยมันออกมาเกินปีแล้วเนาะเพราะฉะนั้น อนาคตไอ้ตัวพวกเนี้ยมันไปอยู่หลังตู้แน่นอน จะช้าหรือจะเร็วก็ต้องรอดูกัน นะครับ โอเคเข้าเรื่องกันเนาะสำหรับตู้นี้เนี่ยมาวันที่เก้าเดือนเก้าก็คือวันนี้เลยตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงวันที่สิบหกเดือนเก้า ก่อนบ่ายสองโมงนะครับ ซึ่งภายในตู้เนี่ย ก็จะเป็นตัวละครจาก สงครามเลือดพันปีทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโคมามุระฮิสึกายะเคียวราคุอิโนเอะนิมายะฮิวซึเบะแล้วก็สามตัวละครที่ผมบอกข้างต้นนะครับทั้งเก้าตัวละครนี้เป็นตัวละครจากสงครามเลือดพันปีหมดเลยเนาะก็สามตัวนี้ใหม่กว่าแล้วก็ลองมาสามตัวนี้แล้วก็สุดท้ายคือสามตัวนี้ที่เป็นชุดแรกของสงครามเลือดพันปีเลยนะครับมาได้ สี่ปีแล้วมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับสำหรับสามตัวล่างนะครับประมาณสี่ปีแล้วอ่าสี่ห้าปีแล้วเออ ซึ่งไอตัวละครสามตัวล่างเนี่ย ผมจะไล่ไปเลยนะ โคมามุระตอนนี้เล่นได้ไหม มันก็เล่นได้แต่ว่ามันไม่ได้เก่งเลยนะครับอยู่ระดับที่แบบเฉยๆเลยนะปัจจุบันนะครับเพราะว่า ด้วยเรื่องอายุการใช้งานของมันนะครับทั้ง gameplay ทั้ง ability เนี่ยเฉยๆนะครับไม่ได้เก่งอะไรเลย ฮิสึกายะ gameplay ดูดี ดูดีกว่าตัวละครใหม่บางตัวด้วยสำหรับ gameplay นะครับแต่ว่าปัญหาคือ ability แล้วก็ค่า status ของเขาค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่าแน่นอนตัวละครเขาเก่านะครับต้องรอเกิดใหม่เท่านั้น ตอนนี้เล่นได้ไหมเล่นได้มันก็เล่นได้แต่ว่ามันช้านะ หมายถึงเคลียร์ดาดอ่ะมันช้าไม่ใช่ตัวเขานะเคลียร์ดาดมันช้าหน่อยเพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยได้แรง ถ้าเกิดมาเทียบกับตัวละครสมัยใหม่นะครับค่าพลังต่างๆมันน้อยกว่าตัวใหม่ๆอย่างเยอะเลย แล้วก็ พวก ability ability ตามที่บอกไปมันไม่ได้เทียบกับตัวละครใหม่ได้ แต่ที่ดูดีเลยเนี่ยคือ gameplay ต้องรอเขาเกิดใหม่ได้ก็คือเปลี่ยนเป็นดาวแดงนั่นแหละดาวชมพู นะครับต้องไปดูกันต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะเกิดใหม่ตอนไหนและเกิดใหม่แล้วจะเพิ่มอะไรเข้ามานะครับสำหรับฮิซึกายะก็มีไหมมีไว้ตอนนี้ก็ไม่แย่นะครับแต่ก็ไม่ต้องจำเป็นต้องแบบไปทุ่มเปิดเยอะๆเพื่อหาเขายกเว้นว่าคุณอยากได้จริงๆนะครับสำหรับฮิซึกายะเพราะยังไงก็ต้องรอเกิดใหม่เคียวราคุอ่อนกว่าฮิซึกายะนะครับเกมพง gameplay ถือว่าพอไปได้ gameplay นะ ไม่ได้ห่วยแล้วก็ไม่ได้ดี สำหรับเคียวราคุ ability ก็พอๆกับฮิซึกายะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะปัจจุบันนะครับ อิโนเอะ ใหม่กว่าก็จริงแต่ ถ้าเทียบกับสาย skill ฮิซึกายะฮิซึกายะดูดีกว่าในเรื่องของ gameplay อย่างเยอะเลยเพราะอิโนเอะ gameplay ค่อนข้างที่จะช้าท่าสองให้โล่ ฮิวด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับแต่ไม่ได้ boost อืมแค่ให้โล่อย่างเดียวมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ สำหรับ อ่าสำหรับสำหรับผมนะเพราะว่าโล่เนี่ยถ้าเกิดมันมาคู่กับ boost มันจะดีมากอะไรก็แล้วแต่ที่เป็น skill ให้โล่ให้เลือดเนี่ยถ้ามันมาคู่กับ boost มาคู่กับ skill buff จะดีมากแต่ว่าของอิโนเอะจะเป็นโล่อย่างเดียว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเพิ่มเลือดด้วยนะครับแต่ว่า gameplay โดยรวมของอิโนเอะไม่ได้เก่งเฉยๆเลยตัวนี้นะครับปัจจุบันคือเฉยๆเลย ability ability ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีโดยรวมนะครับก็เฉยๆสำหรับอิโนเอะใครที่ชอบนางก็เก็บมาหาได้นะครับน้องก็น่ารักดี นิไมยะ เมื่อก่อนใช้บ่อยแต่ตอนนี้คงไม่ได้ใช้แล้วนะครับตัวนี้ไม่มี super armor นะครับตัวนี้ข้อเสียไม่มี super armor นะครับขาดไปเลยแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ถ้า boost ดีดีมากเลยนะครับเพราะว่าเขาจะปล่อยคลื่นออร่าดูด monster ด้วยแล้วก็ boost ให้ทั้งทีมนะครับแถมยังมีลด cooldown เป็นลิงก์มั้งเออเป็นลิงก์เนี่ยไม่ไม่โอเคละเป็นลิงก์ผมไม่ค่อยชอบ คือลิงก์อ่ะน่าจะเป็นโจมตีปกติแล้วก็เอาลด cooldown จากลิงก์ไปใส่เป็น ability แต่ว่าลิงก์เขาจะเป็นลด cooldown เพราะฉะนั้นคุณได้มาลิงก์คุณก็แทบตัดเลยเพราะว่าคุณไม่ได้ใช้เป็นลิงก์ มันจะมีประโยชน์ก็คือตอนที่คุณลงดันกงดันกิ้ว และคุณขาดตัว boost แบบจัดๆสำหรับสังหารยมทูต คุณก็เอานิมยะตัวนี้ยัดลด cooldown ไปเพื่อให้มัน boost ทัน อ่า นี่น่าจะเป็นข้อดีแต่ว่าลงดันกิลก็มีปัญหาอีกเพราะว่าไม่มีกันบ่อสำหรับนิมยะก็ต้องไปทำน้ำหงน้ำหอมให้ซึ่งในสมัยนี้ตัวละครตีกิลมันเก่งกว่านิมยะมันมีเยอะมากนะครับนิมยะตัวนี้เลยโดนปัดตกไปนะครับยิ่งตัว boost เนี่ยตัวที่มา boost ในดันกิลเนี่ยก็น่าจะเป็นแชท อายาคาชิสีม่วงตัวนั้นดูดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลย นะครับก็ ข้อดีแอนิเมชันการตีดูดีมากเลยสำหรับนิมยะดูดีแบบดูดีจัดเลยตีเร็วตีดีตีค่อนข้าง smooth เลยนะครับแต่ก็ยัง ผมว่ายังสู้ฮิรันโกะสีม่วงไม่ได้ ฮิรันโกะไอที่ผมให้เป็นตัวละครที่เก่งที่สุดอะสำหรับสายตีปกติระยะประชิดอะนะครับไอตัวนั้นจะดูดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้สำหรับนิมยะนะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับอ่าก็พอใช้ได้อะพอดูดีนะครับ ฮิวซูเบะตัวละครที่ตี <coughs> พี วี พี เก่งเมื่อก่อนนะครับเป็น meta แต่ปัจจุบันคือ ตกไปแล้ว <coughs> ไม่ค่อย <coughs> ขอไปขอไป <coughs> กินน้ำสักครู่ ฮิวซูเบะ เป็นตัวละครที่ลง พี วี พี ได้ปัจจุบันก็พอลงได้นะพอลงได้พอเป็นตัวละครทดแทนได้แต่ว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือตัวตีหลักแต่ตอนนี้เนี่ย <coughs> ตีหลักมันสู้คนอื่นไม่ได้ และมันไม่มีประโยชน์อื่นพวกบงพวกบูทมันไม่มี มีบาเรียก็จริงถ้าจะไม่ผิดน่าจะมีบาเรียป่ะผมไม่มั่นใจเหมือนกัน อ่าแต่ว่าตัวละครปัจจุบันมันเก่งกว่าเขาเยอะมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ใน พี วี พี เพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นตัวตีหลักมันไปปรับเล่นแบบพวกชงพวกแชทไม่ค่อยได้แชทมันจะมี buff ให้มีอะไรให้มีเรื่องสถานะให้แต่ฮิวสเบเนี่ยเป็นสถานะอ่อนแรงซึ่งปัจจุบันมันการอ่อนแรงทุกตัว ไอ้พวกเก่งๆอ่ะการอ่อนแรงทุกตัวเพราะฉะนั้นฮิวสเบก็ นะ ไม่ได้ใช้ใน พี วี พี ซะส่วนใหญ่นะครับยกเว้นคุณมีเยอะแล้วคุณปั้นมาเล่นก็นั้นก็ยังพอเห็นผลได้อยู่นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับตัวละครที่ร่วมแจมเดี๋ยวเรา <coughs> ไปดูเรื่อง rate และ step กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไอนิดนึงขออภัยนะครับ สำหรับ step ที่หนึ่งฟรี ฟรีเลยคุณเปิดฟรีเพราะฉะนั้นตู้นี้เปิดกันทุกคนเนาะเขาให้ฟรีก็ต้องเปิดทุกคนนะไม่จ่ายเพชรเลยก็พอเข้าใจได้ที่ให้ฟรีเพราะว่าแต่ลงตัวละครในตู้เนี่ยเอาจริงมันไม่ได้ใหม่มาก เผลอๆนะถ้าเกิดเกมกวนกวนประสาทเราสุดเลยนะกวนประสาทเราสุดเลยอะคือ rerun วันนี้เนี่ย ท้ายเดือนไม่ดิไม่ท้ายอ่าท้ายเดือนเดือนหน้าเนี่ยไปตู้สงครามเลือดพันปีมาแล้วเอาตัวพวกนี้ไปอยู่หลังตู้ มันมีสิทธิ์นะเว้ย มันมีสิทธิ์นะเว้ย <laughs> เออมันมีสิทธิ์อยู่นะ เออเพราะว่าผมมองว่าตัวพวกนี้ก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากแล้วอะนะครับเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอะเพราะว่ายุคนี้แบบตัวละครแม่งโคตรเก่งเลยนะครับไอ้ตัวพวกนี้ก็ไม่ได้แย่นะเดี๋ยวผมค่อยพูดกันอีกทีนึง เรื่อง rate เนาะ ทุก step นะครับทุก step อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ในการได้ห้าดาวลุ้น rate หนึ่งจุดห้า ได้ตรงไฮไลท์ก็คือเก้าตัวข้างบน สี่จุดห้า นะครับ step ที่หนึ่งฟรี step ที่สอง อ่าเอาใหม่เอาใหม่ step ที่หนึ่งฟรี step ที่หก สิบเอ็ด สิบหก แล้วก็ยี่สิบเอ็ดใช้หนึ่งร้อยห้าสิบลูกแก้ววิญญาณสอง เจ็ด สิบสอง สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบสองใช้สองร้อยลูกแก้ววิญญาณที่เหลือสองร้อยห้าสิบหมดแต่ว่าจะพิเศษที่ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบและก็ยี่สิบห้า ที่เขาจะการันตีห้าดาวแบบไฮไลท์คุณ หนึ่งตัวละคร ก็ไปลุ้นเอาว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสามตัวละครหลักกันนะครับ ตัวแรกเลยนานาโอะ เวอร์ชันสงครามเลือดพันปีนะครับ เขาเป็นเผ่ายมทูตเป็นตัวละครสาย skill สีม่วงนะครับ เอส พี แปดร้อยสอง หน่วยนะครับ ไม่ได้ต่ำเลย อ่า เกิน แปดร้อย ถือว่าดูดีแล้วนะครับ แปดร้อยสอง หน่วย ถ้าเกิดเทียบตัวละครสมัยใหม่เนี่ย ตัวละครสมัยใหม่จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ สี่สิบ หรือ เอ้ย ไม่ได้พูดผิด แปดร้อยหกสิบ ห้าสิบ แปดร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ห่างกันค่อนข้างเห็นได้ชัดอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ห่างกันแบบน่าเกลียด อ่า ก็เข้าใจได้เพราะว่าตัวละครใหม่มันดีขึ้นมาเยอะ นานาโอะเป็นผู้สังหารเอสปาดานะครับ จะตีเอสปาดาแรงขึ้นแน่นอนเขาเอาไปตีกิลซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ก็หอคอยเนาะสำหรับนานาโอะเป็นตัวละคร boost ได้ ท่าสองเขาสามารถ boost ได้ แล้วก็ให้โล่เพื่อนหนึ่ง ให้โล่ตัวเองสามนะครับ ต้องบอกแบบนี้เขาเป็นตัวละครสังหารเอสปาดาตัวเดียวที่ boost นะครับสำหรับเอสปาดาระยะไกล เอสปาดาเนี่ยแทบไม่มีตัวละคร boost เลย ถ้าเกิดเทียบในการสังหารเอสปาดาและตัวละครที่มัน buff ได้ดีที่สุดคือนานาโอะ นะครับ ปัจจุบันเพราะว่าเป็นตัวละคร buff ได้ตัวเดียวเลย เดี๋ยวเปิดให้ดู นอกเรื่องแป๊บนึง มันก็อยู่ในเรื่องแหละ เดี๋ยวแค่เปิดให้ดู ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีตัวอะไรบ้าง สังหารเอสปาดาที่มี boost นะครับ passive ท่าโจมตีพิเศษ ท่าเสริมพลัง มาดูกัน เห็นไหม มันน้อยมากสำหรับตัวละครที่มีท่า boost นะครับ มีนานาโอะ ที่ boost ดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ ให้โล่ด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมแทรกนิดหนึ่ง แต่บางคนเขาก็ไม่ใช้นานาโอะกันนะ เขาก็ใช้แบบพวกสังหารอารันคาไป boost แทนก็ได้ อย่างผมปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้คือดันกิวมันเป็นเอสปาดาอะไรประชิดเนาะ ผมเอาจัวบัตไป boost แทน เพราะมันเป็น super boost ไม่ได้ใช้เลยนานาโอะ แต่ถ้าเกิดเป็นระยะไกลผมก็คงต้องกลับไปใช้นานาโอะ เพราะขาดตัวเล่นมือ เนาะสำหรับผมนะ อันนี้คือผมเสริมให้นะครับ นี่คือประโยชน์ของนานาโอะเลย ตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลย เขาเป็นตัวละคร boost ในทีมได้ดีสำหรับการสังหารเอสปาดา ซึ่งตัวอื่นเนี่ยจะดูง่อยมากเลย เคบาจิฟ้ากิมจอแดง แล้วก็โอ้โหยูไอซุยฟง ซึ่งมันเก่าทุกคนเลย เก่าแบบเก่ากึกโคตรกึกเลยด้วยอ่ะ เก่าแบบ เกมเปิดยังไม่ถึงสองปีเลยไอตัวพวกนั้นอ่ะ เออ เก่าแบบเก่าจัดเลยนะทุกคน เออ แล้วก็นานาโอะเป็นตัวละครตีระยะไกลตามที่ผมบอกเลยนะ มีติดช็อตได้ด้วย สามารถทำให้อีกฝ่ายติดช็อตได้ทุก อ่า skill ที่หนึ่ง skill ที่สาม แล้วก็โจมตีปกติกับทำให้ตายนะครับ ลิงก์ของเขาเนี่ยคือลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ ability ที่เขาได้เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติความเสียหายจาก skill แล้วก็เพิ่มขอบเขตจาก skill กว้างขึ้นอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit skill บวกหนึ่ง ความแรงถ้าไม่ตายบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออีกฝ่ายติดช็อตติดเพิ่มอีก ห้า วิ มียืดท่าเสริมพลังก็คือ buff ด่านขึ้นแล้วก็ลงเฉิด ability พื้นฐานเลยนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ เออ มันไม่ได้ดูรู้สึกแบบว่าแบบ โห มันขาดอะไรมากมาย ในความเป็นพื้นฐานมันคือมันโอเค ในเรื่องของความเป็นพื้นฐาน ไม่ใช่บอกว่า เอ้ยพี่มันไม่มี boost แปดสิบมันแย่ ไอ้นั้นน่ะคือมันไม่ได้มีทุกตัวนะ มันไม่ได้มีทุกตัว ในเรื่องของพื้นฐานผมมองว่าตัวนี้มันก็ โอเคแล้วในเรื่องของพื้นฐานนะครับอาจจะขาดพวกยกเลิกการ์ดแต่สมัยก่อนผมไม่นับ ผมไม่นับพวกตีมุดดินยกเลิกการ์ดมันเป็นพื้นฐานนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีทุกตัว เออมันไม่ได้แบบเป็น ability ที่แบบ ไม่มีแล้วแบบมันจะพังเลยอ่ะ มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้สำหรับนานาโอะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งคือเกรมี่นะครับ เกรมี่เนี่ยเขาเป็นเผ่าควินซี่แล้วก็สตาร์ลิเตอร์ เป็นตัวละครสาย skill สีส้มนะครับ เอส พี ของเขาอยู่ที่ แปดร้อยหก หน่วยก็พอๆนานาโอะเนาะ เป็นตัวละครตีระยะไกลเหมือนกันนะครับ เป็นผู้สังหารอารันคาตีอารันคาแรงขึ้นทำให้ตายทำให้อีกฝ่ายติดไฟไฟไหม้แล้วก็ทำให้ทั้งทีมฟื้นคืนชีพได้หนึ่งรอบด้วยนะครับ ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ส่วน ability คล้ายๆนานาโอะเลยนะครับ ก็โจมตีปกติโจมตีแรงแล้วก็ขอบเขตของ skill กว้างขึ้นอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม hit skill บวกหนึ่งทำให้ตายแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝ่ายติดไฟเผาติดเพิ่มไปเลย สอง วินาทีลดไปเชื้อบวกหนึ่งแล้วก็เกมี่จะไม่ติดสถานะผิดปกติเลยทั้งหมดนะครับ เขาจะไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลย ไปยืนแช่บ่อได้นะครับอ่าลองกิวผมเขามีเกมมี่ฮัตห้าอันนี้ผมผมไม่มีผมเลยพูดอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ว่าลองกิวผมบอกเขามีห้าทับห้าแม่งโคตรเบาเลยพี่ <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะเขาบอกมาว่าเบานะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครมีก็ลองบอกกันหน่อยนะครับ อ่า อ่า ในเรื่องของ gameplay ไม่ได้ดูดีมากอะไรเลย skill หนึ่งเฉยๆ skill สอง skill สองโอเค พอพอได้นะสำหรับผม แล้วก็ skill สามทั้งจอนะครับ แต่ skill หนึ่งไม่ค่อยโอเค skill หนึ่งมันพอไปได้แต่ไม่ได้ดูดี รู้สึกมันจะเหมือนอาซาชิโร่มั้ง <laughs> skill หนึ่งอาซาชิโร่หรือเบียวคุยะฟ้านั่นแหละ ประมาณนั้นเลยนะครับ จากที่เห็นมาเนาะยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าผมจำพี่แกไม่ได้เลยอ่ะอ่าจำได้ลางๆ แล้วก็ไม่เคยเล่นด้วยนะครับ ส่วนเรื่องความแรงเขาบอกว่ามันเบา อ่าเขาบอกว่ามันเบานะครับเขาบอกว่ามันเบาเขาห้าทับห้าแล้วนะเขาบอกมันเบากว่าที่ควรจะเป็น เออ อืม <laughs> อ่า แล้วตอนที่เขาบอกเบาเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เทียบกับตัวละครใหม่อะไรมากนะ คือปีที่แล้วอ่ะเขาพูดตั้งแต่เริ่มเริ่มพูดตั้งแต่ประมาณเกือบปีที่แล้วได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือไอ้พวกตัวละคร เอส พี เนี่ยมันยังไม่โดดมา แปดร้อยสี่สิบ เลย อ่า ก็แปลว่าอาจจะเบาจริงๆนะ ผมผมผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่มั่นใจนะสำหรับเกมมี่นะครับ เออ ไม่แน่อาจจะเบาจริงๆก็ได้นะครับ เอาละเดี๋ยวมาดูตัวต่อไป ลีเย่บาโล เป็นควิมซี่สตาริเตอร์เหมือนกัน สายตัวละครสีแดงเป็นสาย skill เอส พี อยู่ที่ แปดร้อยสาม หน่วยนะครับ ตัวนี้เก่ง gameplay ดี gameplay ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ gameplay ครบเครื่องมาก gameplay ดีมาก ถ้าเกิดเปลี่ยนท่าสองเป็นท่าดูด เหมือนตัวละครใหม่ๆอ่ะ ไอที่เป็นระบบติดตามที่ระเบิดแล้วก็ดูดอ่ะ โอ้โคตรดีเลย เพราะลีเย่เนี่ย ต่อให้มีท่าดูดแบบนั้นอ่ะ มันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ มันเก่งแล้วในเรื่องของ gameplay คือดูดีเลยสำหรับลีเย่ ดีมากๆเลยสำหรับ gameplay นะครับ ทั้งตีปกติทั้ง skill โอเค เป็นผู้สังหารยมทูตอีกแล้วนะครับสีแดงชอบสังหารยมทูตไม่รู้เป็นอะไรนะครับเบียดกันมาเยอะมากตัวละครเก่งๆถ้าไม่ตายไม่มีอะไรนะครับลีเย่ไม่มีสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับ แล้วก็ ลิงก์ของเขาคือลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ ability ที่เขาได้นะครับเขาชื่อลีเย่สิไม่ใช่ลีเย่เออเขาเรียกจำจำไม่ได้อะเรียกลีเย่ลีเย่ ลีเย่อะไรสักอย่างนะครับเออเรียกบาโลก็ได้มั้ง พอดีติดเกนชินด้วยเดี๋ยวไปเรียกเป็นชื่อเมืองอีก ลิเย่เนี่ยเขาจะมีความอ่า ability นะเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติกับ skill อย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบเขต skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม hit skill บวกหนึ่งทำให้ตายแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลมเฉินบวกหนึ่งมีทั้งยกเลิกการ์ดแล้วก็โจมตีตัวละครมุดดิน เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดีเลยนะครับเป็นสาย skill ที่พอไปปล่อย auto ได้อยู่ นะครับแต่ ผมไม่ confirm ว่าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผมไม่ confirm ว่าอ่าผมไม่ confirm ว่าจะคุณจะไม่ตายเพราะว่าส่วนใหญ่สาย skill บางทีจังหวะมันโง่มันก็โง่เลย อืมจังหวะมันพลาดมันก็มีพลาดตายเลยนะครับเออเพราะฉะนั้นก็ใครที่จะเอาสาย skill ไปปล่อย auto ได้เรื่องความได้เรื่องความไวเนี่ยเอาตัวละครสายตีปกติยัดไปตัวหนึ่งด้วยก็ดี เผื่อมันตายห่านะครับเอ้ยโอ้โหหยาบโทษทีเผื่อมันตายเผื่อมันตายแล้วก็มีสายตีปกติ ช่วยได้นะครับ <laughs> เมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุดขออภัย ประมาณนี้สำหรับตู้นี้นะครับถ้าเกิดถามผมว่าผมแนะนำให้เปิดไหม ถ้าคุณอยากได้จริงๆคุณก็เปิดแต่ถ้าคุณเฉยๆนะถ้าคุณเฉยๆนะผมบอกไว้ก่อนนะถ้าคุณเฉยๆเนี่ยอันนี้ผมแนะนำเลยว่า ไม่จำเป็นต้องรีบจ่าย อย่างน้อยคุณก็ได้เปิดฟรีอ่ะคุณได้หาย หายความอยากไปหน่อยนึงอืมถ้าคุณแบบเซียนอยากเปิดมากขนาดนั้นนะคุณได้เปิดฟรีนะครับคุณก็ อาจจะได้ความชะลอเออผมไม่ค่อยแนะนำมากเท่าไหร่สำหรับตู้นี้นะครับ ผู้เล่นใหม่เพชรเยอะอยากลองก็ตามนั้นเลยผมห้ามพูดอะไรคุณไม่ได้นะครับอ่าเพราะว่าผม แนะนำได้เท่านี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ดูกันสำหรับตัวละครแต่ละตัวนะครับไปดูมาที่ผมพูดมาว่ามันดูดีไหมมันน่าเปิดไหมนะครับมีรีวิวอยู่ในหมวดหมู่ตัวละครสงครามเลือดพันปีนะครับกดแสดงเพิ่มเติมใต้คลิปแล้วก็ไปดูได้เลย ที่มีรีวิวนะของผมเนี่ยมีเพียงแค่สี่ตัว <laughs> เพราะผมมีแค่สี่ตัวในตอนนี้ก็คือนานาโอะลีเย่ นิมยะแล้วก็อินุอินะครับตอนรีวิวนิมยะนี่มึนๆด้วยใส่ของที่แบบ ของผมไม่ค่อยดีมันเป็นตัวละครอาช่วงนั้นเป็นช่วง ไอ ดี ผมแรกๆอ่ะของผมก็เลยเก่าๆหน่อยแต่ให้คุณโฟกัสเรื่องเกมพง gameplay ไปแล้วกัน นะครับว่า gameplay มันดีหรือเปล่า อืมว่ามันดูดีหรือเปล่ามันเก่งหรือเปล่านะครับคุณไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสของผมมากนะครับสำหรับไอ้พวกรีวิวเก่าๆเพราะว่าของผมมันห่วย <laughs> มันยังไม่ full เหมือนตอนนี้นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะครับผมแนะนำได้ประมาณนี้เนาะเปิดไม่เปิดอยู่ที่คุณตัดสินใจนะครับผู้เล่นใหม่ไม่ใช่แบบเอ้ยสงครามเลือดพันปีมันจะดีหมดนะผมบอกไว้ก่อนนะครับคุณต้อง เก็บเพชรไว้ส่วนหนึ่งด้วยก็ดีไม่ใช่แบบทุ่มทุกตู้ทุกตู้ทุกตู้ คุณอาจจะอายุยืนไม่นานสำหรับ ไอ ดี เกมนี้ อืม คุณอาจจะแบบไปเล่นใหม่ได้หรืออาจจะเลิกเล่น เพราะว่าคุณไม่มีเพชรนะครับ เพชรยังไงมันมีมันหมด เก็บมันยากกว่าใช้ เก็บ ยากกว่าใช้ ใช้แป๊บเดียวก็หมดละ เก็บมันยากกว่านะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเก็บหน่อย อ่ะ อันนี้เตือนเอาไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละตู้ในอนาคตจะเป็นยังไง อนิเมะฉายเดือนหน้า อนิเมะเดือนหน้าหรือเดือนนี้วะ เออ เดือนหน้าแหละ เดือนหน้ามั้ง สำหรับ Bleach สงครามเลือดพันปี ผมเชื่อเลยว่าตู้ใหม่ๆที่ดีๆจะมาอีก เพราะฉะนั้น เหลือเพชรไว้หน่อย เชื่อผมดิ นะครับ ไว้เจอใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากไว้ด้วยเนาะ กดติดตามผมด้วยนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมเนาะ ไว้เจอใหม่ สวัสดีครับ